สร้างสถานการณ์ไง เดี๋ยวมิสเตอร์บีนคิดจะได้คิดว่าผมไม่ใช่พวก
อ๋อประตูนี้
ดูข้างล่าง ไม่สรรหาอยู่แล้วที่ปีนแปลก
มีแต่ลูกซอง
ใช่
เจอโปรไมล์มันเอาไปปังทันทีเลยเนอะ
เออ มันจังไหลด้วยตัวเนี้ย มันเล่นคนเดียว โอเค
ไม่น่าจะมีบ้านอะไรเนี่ย
เปิดไปให้ละ ไปละ ไปหาระเบิดก่อน
เงียบเลยว่ะ มิสเตอร์บีนไม่พิมพ์เลยว่ะ55เสร็จแม่ง
โย่
นี่จะละบนไอ้นี่สอบตายจะตบ
ผมมองไม่เห็นเลยบนกระสอบทราย
เข้าไปเลยเหรอ
เข้าแล้วขาเจ็บด้วย
ไม่เห็นวะ มีเรียบร้อยเลยกูระเบิดเต็มเลย
ระเบิดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
เอ็กเอ็กแตก
กูไม่น่าวิ่งตามเข้าไปเลยพี่เจ
ใครเพี้ยงระเบิดเข้ามาโดนวะ
ไปนอนอยู่บ้านไอดีฟแล้วก็กูยิงตายไปแล้ว
นอนอยู่บ้านไอดี
แต่ลืมฝั่งโน้นนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเปิดกล่องเจอ Barrett ไอ้สัตว์ เฉยว่ะ เคยเจอนะเนี่ยในกล่องมี Barrett
จะล่าเลยไหม
แม่งเอ้ยมีไล่ไอ้สัตว์ ทั้งหมีทั้งคนเอาเอา เออกูโดนตบอีก โดนหมีตบไอ้สัตว์เอ้ย
ลุงปรับไปนี่ครับ
ปรับกระเป๋าเอฟ
ย้ายยัง
ปรับแล้วครับแต่ผมกลัวมันแอบที่พุ่มผมยิงยัดพุ่มไม่เห็น
มันวิ่งยิงใครไม่รู้วิ่งขึ้นไปแล้ว
โอ้ลุงก็สุดอยู่บนไอ้เนี่ย
ดีนะแบบไอ้เหี้ยหันไปมองเฮ้ยใครวะหัวฟูฟู
มีคน
เป็นซุย
เหี้ยลมมันเกิดมา
เนี่ยปุ่มกระเด็น
โอ้ยบวกกันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาไม่ได้บวกกับหนู เขาบวกคนอื่น
อุ้ย ปาล์มทำกูทำไมวะเนี่ย ไอ้ปาล์ม
ใครทำอะไร
เนี่ยรถคันนี้ยังไม่คราฟเลยเนี่ย รถคันนี้ยังไม่เอาของไปคราฟเลย
รถคันนี้ยังไม่เอาของ
SUV
มันจะมาไหมเนี่ย
ได้ยินว่ารถจะไม่ครับ
นอนจนง่วงแล้วเนี่ย
กูมาดอก แก๊งกระโปกก็ไปอยู่เล่น GTA แล้วไปปากดีใน GTA แล้ว
แล้วใครเดินข้างล่าง อย่า What the dog say เกือบตายแล้วกู พี่ดูคลิปหรือเปล่า ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
หนูก็ไม่ได้ยิน
มันทางฝั่งซ้ายของรถอ่ะ ไกลๆเลย
เงียบเงียบ
มีรถมีรถมีรถ
เอาแล้ว ปะเท่งปะกันแล้ว
กำลังเข้ามา เซอร์ไพรส์ motherfucker ล้อแตกล้อแตกล้อแตกไล่เลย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 ล้อแตกล้อแตก ไอสัตว์เอ้ยไม่ทัน
มันมีคนอยู่ข้างหลัง
ใช่
มันมีคนอยู่หลังกระบะ
จอดจอด ตายหนึ่ง
อ๋อมีรถจอดตรงนั้นอีกคันนึงไง
ตายหนึ่ง จอดตรงไหนพี่
พร้อมกันแบบ
สมัดวิ่งไปเอาปืนข้างหน้าใช่ไหมเนี่ย
น้องผมเลือดตายนะน้อง
ดักไว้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 กำลังวิ่งชาร์จ
ใช่
ตายนั่นแหละเออตายตายแหละเหี้ย
เฮ้ยปั๊มอยู่บ้านปั๊มอยู่ในบ้านมันใครเข้าเลยกับปั๊มได้บ้าง
ต่อล้อต่อแขนก็
เออ
ใครยิงวะ
ใครยิงก็ได้ขอให้มันตายตอนเนี้ย
ตาย
ตอนนี้มันอยู่ไหนบ้าง
ทางบ้านเลย
ไปแล้วครับลื้อแล้วครับปั๊มกูลื้อแล้ว
ตายไหม
ตาย
หน้าพี่หน้าผม
หน้าพี่หน้าพี่มีหน้าพี่มี
ซ้ายขวา
ข้างหน้าเลยเนี่ยหน้ากูเลยเนี่ย นี่ไงกูโผล่กูก่อนเลย
ตาม
ใคร
มาซ้าย
รูด
แม่งวิ่งลื้อคนเดียวเลยเว้ย
บนเนินนี่บนเนินนี่ปะ เสื้อขาวโอ้ย สองตัวสองตัว
ตายหนึ่ง
มีตัวมีตัวเกงส้ม
สัตว์ลงซะแล้ว
ไงบนหลังคาบ้านสูง
อุ้ยโดนกูน็อกเลย
มันโดน
แตก
มันเตกมันเตกมันเตก
มันจะเป็นแถวหินแบบ พี่เซฟหาย
กำลังวิ่งไป
อ๋อพี่เซฟ
นี่อยู่บนหัวปั๊มอยู่บนหัวพี่ ชั้นสอง
ตัดเอ้ยปืนขัด
ไอ้ทีมเอ้ย มึงจะมาแถวนี้ทำไม
ตายสอง
เป็นไง
สองตัว
ตายเลยเหรอ
มีสองตัว
มีห้องไหน
เฮ้ยเห็นแล้ว
เห็นแล้วคืออะไร ยิงตรงไหนยิงตรงไหนอยู่เนี่ย
เฮ้ย มันปีนบันได มันปีนบันไดนี่ต้น
ไปไหน
บันไดทางยาว
อะไรวะ
ข้างบนข้างบน
หยิบปืนจัดการ
ติดเหี้ยอะไร
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ทำอยู่ไหน ชั้นสองอ่ะ
ขอปากขอไม่กู
ฮะ
อุ้ยตก
ตาย
เดี๋ยววะ
ไม่น่าเลยจริง
พี่ หนูมันมืดตื้อ หนูมองไม่เห็นอะไรเลย ไปไม่ถูกด้วย
อยากให้ NS ไป survey Z4 มีบ้านศัตรูอยู่
ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะไปอยู่ Z4
พี่เห็นชื่อหนูไหมหนูเห็นชื่อพีมพีมมีคนอยู่แถวบ้าน
ตามทวงบัลลังก์อันดับหนึ่งดิมึง เอากูลงไปที
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมีแต่คนแย่งกันลง
เอากูลงไปที
อ๋อไม่เก็บเหรอ
ตัวเปล่าตัวเปล่าตัวเปล่าถือปืน
ใช่ใช่ใช่
นู่นพี่ทางทิศนู้น นู่นหันขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยทางนั้นเลย
ว่าชักปืนพอดี
ที่วิ่งหามันยิงตัวเขามันยิงเข้าบ้านมันยิงเข้าบ้านตะขอ
เฮ้ย
โดนไป
โดนใคร
โดนอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่ครับ
โดนใครไม่รู้แต่กูโดนแน่
ด้านบนด้านบนก็ได้ยินแต่ไม่ใช่ของเราอ่ะ
ดัดฟ้าใครอยู่ไฟฟ้า ไอ้หลังคาลุงสองนะ
โดนใคร
โดนแล้วโดนแล้ว
ดีๆป่ะ
โดนกูนี่แหละ
ใครเหยียบเหล็กแถวนี้ป้าบอก
ไอ้มีคนวิ่ง บอโว ลงบินฮะโกดังห้าวิ่งผ่านผมอุ้ยอุ้ยยิง
เอาระเบิดควันไปก่อนเดี๋ยวแป๊บ
เออไม่เอาลุงไม่เอาเสียเวลาเร็ว ไม่ใช่พับจี ตายไหมตายไหมตาย
ยิงเลย
ซอมบี้ซอมบี้ โดนซอมบี้ ทางฟัน
ตาย
เดี๋ยวไหมหยุดช่วงนี้หยุดไม่รู้จะได้ทำงานวันไหน
ไม่อยากทำเองหรือเปล่า
ไอ้สัตว์ลูกติด
อยู่ไหน
ตายสอง
เอา
ตายสองเฉย ทำไมเขายิงกันง่ายจังวะทำไมกู
ตายสาม
แตกง่ายอะ
ปืนเลย
เจอ
โอ้ย
ตาย
ตาย
คนละตัว
ชื่อ
คนละตัว
ป่วยพกปืนสั้นมา
มีกล่องเหล็ก
ใครวิ่งไปทางบ้านไอ้นั่นน่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้คนสองมาแล้ว
มันยิงผีมันยิงผี ผีผมก็หามา3-4 ตัว
ต้นอยู่ลึกปะหรือ
ทางวับขึ้นถนน เออ เรียบร้อย
มีตัว
ที่อะไรลูกกระสุนหายไปไหน
เออ ไม่เห็นนะ
ตายร้อย
จริงไม่เห็นจริง แต่รู้อยู่เห็น
ตายกูตายกูไม่มีปืนตายกูตาย
ข้างบนมีปืนอยู่ไหมเหรอ
ปืนไม่มีลูก
เออกูขึ้นมาหาแล้วเนี่ย เฮ้ยขึ้นแล้ว
มันตามไป
ตายยัง
เราจะยิง
มี Barrett มี Barrett น่าจะดิสเข้ามา
ไปแล้วนะ มันหายแต่มันผมว่ามันขานเพราะมันจัง step การเล่นของมันไม่ได้เล่นเหมือนเนี่ยที่เราเล่นกันมันค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆคลาน
เล่นเป็น ลุงปืนไม่มีกระสุนแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ ทีนี้ก็มีใครมาล่า
ตายตัว
เพราะว่า ระยะประชิดมา ประมาณนี้
ไอ้เหี้ยแบงค์
ไม่หลอนนะ
ชอบเนี่ย มีนอกรั้ว
เอาของหาย มาละ
เอ้ยค้างอ่ะ ใจเย็นใจเย็น
มีตัวในหัวนมมีตัว
ตรงไหนตรงไหน
ตรงผมมาตรงผม
ตรงต้นไม้หัวนม
เจอ
รู้สึกสยิวจัง
ตาย มีตัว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 วิ่งเข้า
ตรงไหน
เข้า ตาย
โอ้
ไอ้ลุงกลับไปแล้ว
ไม่ได้เอาไป
PC 21ใช่ปะ
เอาไปก็ใช้ไม่เป็น
ที่เดิม วิ่งลง
เห็นแล้ววิ่งลงมาแล้ว
ตายดี
เห็นแล้ว
มันอยู่แค่นั้นเลย
ใช่โดนนานๆก็โดน
ซ้ายมือเข้าไปซ้ายมือนะปั๊บ
อะไรเข้าไปซ้าย
ก็สามเหลี่ยมขาวเมื่อกี้นี่ไงขวาสุด
แต่อย่างผมหัดเล่นเนี่ยผม
ใครเลยอะกูดังสองอะนะ
มันยิงจากพุ่มไม้หน้ากูเนี่ย
เฉียดแบงค์เฉยแบงค์กูดังหนึ่ง
ลงเป็นสองอะประมาณ3-4 ตัวเลย
แบงค์ปากดี
ดีนะไอ้ที่นี่ไม่เห็นกูแต่ถ้าเห็นกูชิบหายเลยระยะเผาขนเลย
200เองเหรอ
200เอง
348ลมอะไรวะ SW S W หลังซ้าย
มันกดอยู่ มันยิงอยู่เนี่ย
ปาล์มยิง